สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางนะครับ4ฮานอยเช่นเคยนะครับผมเนาะวันที่ 18 นะครับกันยายน 2568 นะครับผมวันนี้ผมขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับพี่ๆเนาะก็เมื่อวานนี้4ฮานอยนะครับมาแค่นอยเดียวนะครับพี่ๆมาแค่นอยเดียวก็คือฮานอยปกติเนาะ พิเศษ VIP พัฒนาหลุดนะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับมาแค่นอยเดียวนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะก็ไปอย่างเร่งรีบเพราะว่าเช้าๆนะครับเวลาผมน้อยนะครับไม่ทันเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันรถนะครับ รถรับส่งก็มาเช้านะครับพี่ๆรถรับพนักงานเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลข4กับเลข5นะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลข4 40 46 47 50 56 57 3ตัวนะครับ5 4 6ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลข8กับเลข7สายรูดนะครับ สายรูดที่8 80 83 89 70 73 79นะครับ3ตัวนะครับ7 8 9นะครับผม ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเนาะวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น VIP กับพัฒนานะครับอีกหน้าเนาะ VIP กับพัฒนา VIP นะครับให้ไปที่เลข3กับเลข7สายรูดนะครับให้ไปที่เลข3 32 31 38 72 71 78นะครับ3ตัว7 3 8 ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ ฮานอยพัฒนานะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 4นะครับ4กับ8รุ่นที่4นะครับ42 47 49นะครับ82 84 89 3ตัวนะครับ8 4 2นะครับ นะครับผม ฮานอย VIP กับพัฒนานะครับท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยพัฒนานะครับก็คือ ในช่วง ไม่เดือนหรือว่าเป็นอาทิตย์เนี่ยแนวทางไม่ค่อยเข้านะครับพี่ๆก็คือหลุดส่วนมากจะหลุดเลยนะครับเนาะ นานๆทีจะเข้านะครับฮานอยพัฒนาท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับแอดขอให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ